ถามกันสนั่น รวยจากไหน คอนโดหรูห้องเดียว สองร้อยสี่สิบห้า ล้าน เปิดอาชีพ เมฆรามา สามีหยาดทิพย์ หลังโดนเอี่ยว ปมแชร์ สองพัน ล้าน มีชื่อในข่าวคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรีดี ร่วมกับเพื่อนสาวคนสนิท พิ้งกี้สาวิกา ไชยเดช ที่ตอนนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำ สำหรับนักแสดงหญิงวัย สามสิบหก ปี หยาดทิพย์ราชปาล หลังปรากฏชื่อนายรามา รัศมีรามา หรือเมฆ ผู้เป็นสามีไปเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ห้องชุด Royal Private Residence ราคากว่า สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นของนายอภิรักษ์ เจ้าของ forex ทรีดี นั่นเอง สำหรับนายรามารัศมีรามา ซึ่งเป็นสามีของสาวหยาดทิพย์ ปรากฏว่าปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สามสิบหก ปี บางสื่อระบุว่าเขาเป็นนักธุรกิจและเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต แต่นอกจากนั้นเจ้าตัวก็แทบไม่มีประวัติอื่นๆ เช่นเดียวกับในสังคมออนไลน์ ก็แทบไม่ปรากฏเรื่องราวของเจ้าตัวออกมาเลย ทำให้หลายคนสงสัย แต่อย่างไร สาวหยาดก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าสามีไม่ได้เป็นนอมินีให้กับอภิรักษ์อย่างแน่นอน อย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ